แปลปกฉลากฉบับจริง ฉบับสมพรChannel ครั้งก่อน รวย 38 มาแล้ว สวัสดีครับสมพรChannel ครับก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปกฉลากมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับปกฉลากในงวดนี้นะฮะไปเกี่ยวข้องกับสถานีนะครับเมือง กรันตังนะครับหรือสถานีรถไฟนั่นเองนะฮะก่อนจะไปชมนะครับการเจาะลึกในปกฉลากจริงฉบับแท้ฉบับนี้นะฮะเดี๋ยวผมนะครับจะพามาดูในส่วนของเลขเด่นนำโชคนะฮะในงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับที่ผมนะครับนำนะครับในเรื่องของความฝันนะครับที่ฝันเห็นร้านขายอาหารนะฮะ จะเข้าตัวกลับนะครับก็คือ83นะครับถ้าใครจับสลับนะครับก็ถือว่าได้38เต็มๆกันเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนนะครับสถานีที่ไปเกี่ยวข้องกับหน้าปกฉลากนะครับก็คือสถานีรถไฟตรังนะครับก็คือ ที่แห่งนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ สำหรับนะครับสถานีแห่งนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นสถานีที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับภาคใต้นะฮะก็ถือว่าเป็นแหล่งนะครับขนส่งนักท่องเที่ยวอีก นะครับทางเลือกหนึ่งนะครับก็คือทางรถไฟนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมฮะ ต่อมานะครับมาดูเรื่องราวนะครับการฝันเห็นสถานีรถไฟ นะครับเด่นนำโชคก็คือ6เลยนะครับ6นะครับก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะฮะเด่นรองนะครับก็คือ51 52 69 69นี้ แอดก็ชอบเหมือนกันนะครับแล้วก็มี85 96 83 182นะฮะ ต่อมานะครับมาดูนะครับ หน้าปกฉลากนะครับเหมือนเดิมนะครับแต่ดูความฝันนะครับการฝันเห็นนะฮะ จากการฝันเห็นสถานีรถไฟไปแล้วนะฮะมาดูการฝันเห็นสถานีกันบ้างนะครับว่าจะมีตัวเลขตัวไหนที่น่าลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลขนะครับที่ฝันเห็นนะครับรถไฟเด่นนำโชคก็คือ03นะฮะ แล้วก็เด่นรองนะครับก็คือ11แล้วก็40 69 889 388นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับมาดูในช่วงท้ายของสลากกันบ้างนะครับสำหรับสลากฉบับนี้นะครับที่ผมนำมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับนี่นะครับก็คือในส่วนของผมจะอ่านตัวเลขนะครับ2ตัวท้ายนะฮะท่านผู้ชมฮะ ก็คือ27นั่นเองนะครับแล้วก็ข้างล่างเดือนนะครับก็จะมี42นะครับไปสัมพันธ์กันนะครับนี่นะครับ ก็นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็พิจารณานะครับ แต่ละบุคคลเลยนะฮะสวัสดีครับ